ทีมจ่าฝูงก่อนไหมนะฮะอาร์เซนอลหน่อยแล้วกัน มันเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรกันขึ้นเกิดอะไรกันขึ้น
หมายถึงว่าเกมที่ผ่านมาหรือเป็นเกิดเรื่องอะไรพี่
ใช่หมายถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมนั้นมันถึงสะดุดขึ้นมาได้ในการเจอกับเอเวอร์ตันบอลเปลี่ยนโค้ชบอลชอนไดส์เป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอาจจะพูดแบบเกริ่นๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
คือผมว่าอันดับแรกคือเรื่องบอลเปลี่ยนโค้ชครับ ซึ่งเมื่อแมนยูก็โดนเหมือนกันคือพอมันเปลี่ยนโค้ชบรรยากาศมันใหม่หมด
ครับ
แล้วก็เราไม่รู้ว่าชอนไดจะมาเล่นแท็กติกประมาณไหน อาจจะแบบตอนแรกก็คิดว่าเป็นการตั้งรับอย่างเดียวที่ไหนได้ ปรากฏว่าขึ้นมา mid block ไล่บอลแดนกลางด้วยอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็เสียงเชียร์ในบ้านครับ บรรยากาศมันเปลี่ยนหมดเลยครับ มันเลยทำให้ทุกอย่างออกมาลำบากสำหรับเกมนั้นครับ เกือบเหมือนกัน
แล้วพูดถึงในจังหวะที่เสียประตูหน่อยลูกกลางอากาศอะไรยังไงเจมส์ทาคอฟสกี้
คือมันเป็นการ mark ตัวผู้เล่นที่ผิดไปของอาร์เซนอลเพราะว่าตั้งแต่เสาแรกเนี่ยมันจะมีนักเตะตัวสูงมัน2คน3คน แล้วก็จะมี ตรงกลางโกลส่วนเสา2อ่ะเป็นไม่ถึงกับสูงครับถึงสูงแต่ว่าเรื่องของ physical อ่ะก็ไม่ได้เต็มที่อยู่แล้ว แล้วคนที่ตามประกบคือเป็นโอเดกาดแล้วหันหน้าไปหาคู่แข่งแล้วคู่แข่งหันหน้าเข้ามาหาโกลพอบอลมันย้อยมาครับแรงปะทะของเขาสู้ไม่ได้ แต่ว่าลูกนั้นไม่มีใครคิดว่าบอลจะมาถึงเสา2ด้วยซ้ำก็เลยเสียเหลี่ยมจังหวะนั้นไปก็เป็นอะไรที่นี่แหละครับผิดพลาดแล้วก็เหมือนเจอเบอร์ลี่มากกว่าเจอเอเวอร์ตันครับอย่างที่รู้อยู่แล้ว
เข้าใจคือมันเป็นบอลสไตล์ชอนไดส์แหละแล้วคือทาคอฟสกี้ก็เด็กเก่าชอนไดส์ด้วยเหมือนกัน
<chuckles> ใช่ ใช่อะฮะ
พูดถึงประเด็นในจอร์จินโญ่หน่อยคือลงไปสำรองแล้วเป็นยัง
อืม ผมชอบนะผมรู้สึกว่าจังหวะการแก้ press ที่เล่นชิ่ง 1-2 อ่ะจังหวะเอาตัวรอดในหน้ากรอบเขตโทษช่วงสักนาทีที่78 79อะไรเงี้ยผมชอบผมประทับใจแต่ว่าด้วยความที่ผลงานทีมมัน drop โดยรวมเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเปลี่ยนปาเตไปแล้วเสียประตูเลยทำให้เราไม่ได้เห็นการ control เกมได้อย่างเต็มตัวเท่าไหร่แต่ว่าใน ability ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วเขาควบคุมจังหวะได้ดีอาจจะไม่ได้แบบแข็งแกร่งแบบปาเตแต่ในแง่ของการคุมจังเกมคุมจังหวะยืนระยะผมคิดว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งที่แตกต่างจากปาเตคงจะต้องดูเต็มเกมหรือเกมอื่นๆให้มากกว่านี้ด้วยแต่ว่าเป็นเรื่องดีที่ผมเห็นในเกมนั้นของอาร์เซนอลด้วยซ้ำครับ
คิดว่ามันมีส่งผลกระทบเยอะไหมกับเกมที่เหลือมาจากการสะดุดในเกมนี้ในการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้
ผมว่าไม่เยอะครับเพราะว่าคือจากฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลคือเด็กหนุ่มแพ้เสร็จปุ๊บแล้วเขาจะฟื้นตัวได้เร็วไม่เหมือนแบบคนอายุเยอะๆที่แบบเวลาแพ้ก็จะแบบกว่าจะลืมความเสียใจกับตรงนั้นได้อะไรเงี้ยแล้วโอเดการ์ดเพิ่งจะ <laughs> ไม่สิเราไม่สินี่เราแพ้กันมาหมดเลยนะเนี่ย <chuckles> แล้วโอเดการ์ดให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากแพ้เกมเอเวอร์ตันเนี่ยวันต่อมานักเตะลงไปซ้อม training แบบเหมือนไม่เคย training มาก่อนอ่ะนี่คือการ training ที่ดีที่สุดของทีมอย่างเงี้ยครับคือเหมือนกับทุกคนต้องการจะลบล้างแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปได้เลยอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีผลมากนักมันเป็นการเรียนรู้มากกว่าจริงๆอะผมอยากให้ทีมแพ้สักเกมหนึ่งแต่ผมไม่คิดจะเป็นเอเวอร์ตันเพราะว่าอาจจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่นเบรนท์ฟอร์ดอะไรเงี้ยคือเพราะว่าพอทีมแพ้เสร็จปุ๊บมันทำให้แบบดึงความหวังของแฟนบอลให้กลับมาว่าเฮ้ยต้องอยู่กับความเป็นจริงทีมเรายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นยังไม่ได้แบบที่สุดขนาดนั้นแค่สถานการณ์ต่างๆมันเข้าทางทั้งหมดด้วยอย่างเงี้ยครับประกอบกัน
เดี๋ยวเราคุยกับเขาสักนิดนึงก่อนนะฮะ สำหรับเกมเองฮะเราพูดถึงเกมกับวูฟนะฮะโอ๊ยวูฟพูดผิดวูฟ
คุณเอาอีกแล้วนะคุณเลสเตอร์เบน
<laughs> โอ้โฮ
ผมถามว่าวันนั้นกับวูฟมันเกิดอะไรเอ้ย กับวูฟแฮมตันเกิดอะไรขึ้น
ผมว่ามันเสียประตูเร็วเกินไปครับแล้วเป็นการเสียประตูที่โง่เง่ามากๆเป็นการเสียประตูที่ยอมรับไม่ได้อะเป็นสิ่งที่เข้าใจไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่า2ลูกที่เสียไปเป็น2ลูกที่เกิดจากความผิดพลาดของความเข้าใจในแนวรับมากๆนะครับ
อืม อืม
ลูกแรกสุดเนี่ยมาติปปล่อยบอลลงเพราะเข้าใจว่าโกเมสจะเล่นมาติปก็เข้าใจ
อืม
แบบนั้นโกเมสก็เข้าใจว่ามาติปจะเล่นอลิซอนก็เข้าใจว่าทั้งสองคนจะเล่นจนสุดท้ายเนี่ยบอลมันตกพอบอลตกแล้วเนี่ยคุณเป็นกองหลังคุณปล่อยบอลตกในกรอบเขตโทษโอกาสที่พวกจมูกไวเขาจะฉกบอลเข้าไปเล่นก่อนเนี่ยมันมีเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกแรกผมรับไม่ได้ลูกที่2ผมก็รับไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นเซนเตอร์แบ็กคุณรู้อยู่แล้วว่าการหม่งเคลียร์เนี่ยมันไม่ควรหม่งเข้ากลางคือถ้าคุณหม่งเข้ากลางคุณต้องมั่นใจว่าบอลเนี่ยมันจะเต็มหัวกลางคุณเพื่อให้มันกระเด็นออกไปนอกกรอบเขตโทษแต่ลักษณะที่คุณหม่งคือคุณเหมือนแบบหม่งสะบัดไปอย่างเงี้ยหม่งเช็ดไปอย่างเงี้ยผมไม่รู้ไปเรียนกับโค้ชที่ไหนมานะฮะว่าแบบ
อืม อืม อ่า อืม อืม อืม
คือไม่รู้โค้ชที่ไหนมันสอนนะว่าหม่งเข้ากลางแล้วถือว่าดีเพราะตำแหน่งตรงนั้นคุณสามารถหม่งให้มันออกหลังไปเลยก็ได้ก็ไม่ทำเสียดายเตะมุมมั้งผมก็ไม่เข้าใจส่วนลูกที่ 3ก็ไม่รู้ว่า
อืม อืมอืมอืม
เขามีญาติสนิทอยู่กับแบบพวกแบบคริสเตียโนโรนัลโดเลโอเนลเมสซี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าแบบทำไมเขาถึงพยายามเลี้ยงบอลขึ้นหน้าไปแล้วก็พอแบบเหมือนขี้อยู่ในมือเสร็จแล้วก็เลยโยนขี้ให้เด็กหน่อยแล้วเด็กอายุ 18-19 โดนลุมกินโต๊ะแบบนั้นเอาง่ายๆ
อืม อืม
บายเซติดดวลกับมูตินโญ่ในการแย่งบอล
อืม
ใครก็รู้ว่ามูตินโญ่ไม่ต้องจิ้มได้
โอ้โหแม่งคนละ
ถูกป่ะ
อ่า
มูตินโญ่แม่งพาสบอลคือคนละเรื่อง
ใช่
ก็โยนขี้ให้น้องมันเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นผมคิดเหมือนเจนคล็อปเลยผมไม่เข้าใจผมโคตรงงแล้วก็ไม่โอเคมากๆกับวิธีการจัดการเกมรับของลิเวอร์พูลส่วนแนวรุกเนี่ยพอปรับให้โคดี้กักโปและนูนเยสอยู่ในธรรมชาติของพวกเขาผมว่าเกมรุกเล่นโอเคนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะจบสกอร์ไม่มานั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดของนูนเยสที่โอเคล่ะรู้แล้วล่ะว่าพยายามที่จะไม่ยิงให้มันเบี้ยวมากนักหมายถึงว่าเสา8เสา10อะไรอย่างเงี้ยนะฮะพยายามจะให้มันตรงกรอบก่อนแต่พอตรงกรอบก็เป็นทรงตัวโกไปอีกซึ่งมันก็เป็นภาพสะท้อนที่เห็นถึงความพยายามในการทำเกมรุกส่วนโคดี้กักโปก็ดูเล่นได้โอเคขึ้นแต่ว่าผมว่าเขาต้องเห็นแก่ตัวกว่านี้ผมว่าเขาไม่เห็นแก่ตัว
อ่า อืม
อืม
เลยเขาเล่น play safe เกินไปผมต้องการปีกซ้ายที่เลี้ยงจี้เข้าหาคู่แข่งแต่โคดี้กักโปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเสร็จตัดเข้าขวาแล้วโยนบอลได้ย้อยคืนโกไปอีกทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำทำไมซึ่งผมรู้สึกว่ามันผิดจากที่ผมเคยเห็นปีกซ้ายลิเวอร์พูลเล่นมาทั้งดีอาร์สและมาเน่แล้วกัน
อ่าอ่า
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่า
อืม
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับต้องรอแต่ว่าขอให้อยู่ใน position นี้นะไม่ต้องเอากักโปไปเล่น false nine อีกแล้วเพราะว่า false nine เป็นอะไรที่ยากมากในการจัดการความคิดกับการเป็น key player ของเกมรุกอะผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่มีฟิมิโน่ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องหาคนใหม่ที่จะเล่นได้เพราะว่ามันเล่นยากครับตำแหน่งนี้ก็มีแค่ฟิมิโน่กับมาเน่ที่เคยทำได้ก่อนหน้านั้นเอาออกเลตมาเล่นก็เล่นไม่ได้เอาซาร่าไปเล่นก็ไม่ได้เล่นแบบนี้เอาโชต้าไปเล่นโชต้าก็ไม่ได้เป็น
อืม อืม อืม
false nine ในแบบเป็นตัว create เกม create play อ่ะมันเป็นตัว false nine ที่โอเคอาจจะดึงตัวประกบแล้วก็เลี้ยงจี้ sprint ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันคนละแบบกับฟิมิโน่ผมเลยรู้สึกว่า
อืม
ให้เขาได้เล่นในตามธรรมชาติที่เขาเป็นนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ ลิเวอร์พูลจะทำได้ณเวลานี้แดนกลางก็เป็นปัญหาครับผมไม่เข้าใจการเอาเกต้าลงมาแล้วก็เปลี่ยนเอาเฮนโดลงมานาที60ผมรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ไร้ซึ่งประโยชน์คือไม่มีประโยชน์ตรงนี้หมายความว่าไม่มีประโยชน์ทั้งเกต้าและเฮนโดมันมีประโยชน์ยังไงกับการที่คุณเอาเฮนโดลงมานาที60ผมไม่เข้าใจคือ
อืม
อืม
คุณเอาเฮนโดลงมานาที60แล้วคุณจะบอกว่านี่เป็นการเปลี่ยนเกมเพื่อให้ลิเวอร์พูลดีขึ้นเหรอไม่ใช่เฮนโดเป็นกองกลางที่มีความสมดุลในการเล่นเกมรับเกมรุกมีการจ่ายบอลที่ดีแต่เขาไม่ได้มีจุดเด่นในการเปลี่ยนเกมหรือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวตัดสินเกมอะนี่ไม่ใช่ตัวที่เราคาดหวังได้ว่าเขาจะสามารถตัดสินเกมให้กับลิเวอร์พูลได้แต่คุณก็เลือกจะส่งเขาลงนาที60ในขณะที่เกต้าเองมีโอกาสอยู่ใน
อืม อืมอืม
box เยอะมากแต่ก็ผลิตสกอร์ไม่ได้ในมุมผมกลับรู้สึกว่าถ้าเราเปลี่ยนกันล่ะเราเอาเฮนโดลงเล่นเป็นกองกลางตั้งแต่นาทีที่1ถึง60แล้วคุณค่อยเปลี่ยนเกต้าลงมา
อืม
แบบนี้อาจจะช่วยเกมรับลิเวอร์พูลได้มากกว่าไหม
พี่อ้ำครับนะฮะเป็นไงบ้างพี่กับเกมที่เจอกับลีดส์ในวันนั้นพี่เป็นไงบ้าง
มันเป็นเกมที่ ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ผมว่า ด้วยความด้วยสถานการณ์นะแล้วก็กับฟ้าผ่านะครับ กับสถานการณ์ฟ้าผ่านะครับ นัดเจอพาเลซซึ่งกลายเป็นว่าทางคาเซมิโร่โดนใบแดงไปอ่ะเราก็รู้แล้วล่ะ เราทำใจแล้วนะครับ นัดไหนไม่มีคาเซมิโร่มันเขาเป็นเบอร์6คนเดียวของทีมนะ ไม่มีใครเล่นได้ด้วยนะครับ ไม่มีเยาวชนคนไหนเล่นได้ด้วย ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเอริกเทนฮากจะจัดตรงมิดฟิลด์ตัวกลางเนาะนะครับ เป็นใครแล้วก็จะเล่นออกมาแบบไหนนะครับ ซึ่งจริงแล้วเราได้ซาบิเซอร์มาเนี่ยต้องบอกจริงว่ามันก็เป็นขุมกำลังเชิงลึกที่เข้ามา ได้ดีแหละ เพียงแต่ว่าในมุมก็คือเข้ามาแทนอีริกเซนซะมากกว่านะครับ เข้ามาแทนอีริกเซนในลักษณะที่เป็นตัวออกบอลเป็นตัวเชื่อมนะครับ
อืม
จริงๆแล้วคนสำคัญที่สุดในทีมก็ยังเป็นทางคาเซมิโร่อยู่ดีนะครับ แล้วก็การที่เฟร็ดเล่นได้ดีก็เพราะว่าเล่นกับคาเซมิโร่ การที่อีริกเซนเล่นตรงนั้นได้นะครับ
อืม
ก็เพราะว่าเล่นกับคาเซมิโร่ ผมว่าซาบิเซอร์เข้ามาซาบิเซอร์จะเล่นได้ดีนะครับ ถ้าตรงนั้นมันเป็นคาเซมิโร่ยืนคู่กับคาเซมิโร่นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันไม่มีคาเซมิโร่เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นทีมที่ต้องใช้ผมใช้คำนี้เลยในไลฟ์หลังเกมก็คือว่ามันไม่ต่างอะไรจากบอลของราฟรังนิกอะครับปีของราฟรังนิกที่ทุกคนแซวกันที่ทุกคนด่ากันอะไรเงี้ยผมว่ามันคือทีมฟุตบอลที่มันไม่มีสมออะครับมันไม่มี
อืม อืม
สมอใช่ไหมพี่สมอ
anchorman
สมอสมอนะไม่ใช่สมองนะ
สมอใช่ไหม อ๋อ
ตกใจ
สมอสมอสมอ
โอเค
ไม่มีสมอเรือนะครับไม่มี anchor นะครับมันก็จะขาดตัวมันสมองด้วยแหละถ้าพูดถึงตรงๆนะมันก็คือสมองด้วยจริงๆนะเพราะว่าการเล่นมิดฟิลด์ตัวต่ำเนี่ยผมจะเป็นคนที่พูดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ย้ำเรื่องเดิมๆว่ามันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายเหมือนที่เมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนนะครับนะช่วงไมเคิลคาริกเล่นเนี่ยเขาเคยมีคำนิยามกันช่วงเฮนโดมาเล่นนะครับนะก่อนที่ฟาบินโญจะมาเขาเคยมีคำนิยามกันตำแหน่งบ้าอะไรว่าไม่เห็นทำหาอะไรเลยก็แค่แปะไปแปะมานี่เป็นความเข้าใจและการดูฟุตบอลในยุคก่อนของแฟนบอลนะครับซึ่งผมว่าตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งที่ต้องใช้สมองเยอะที่สุดแล้วอะนะครับในบนสนาม
อืม
มันเล่นกันไม่ได้เลย เอาจริงๆในมุมมองผมนะคือถ้าใครดูอยู่นะในเกมที่เจอกับลีดเนี่ยลูกแรกที่เราเสียประตูไปนี่คุณจะเห็นเลยว่ามันไม่มีกองกลางเลยนะครับมันเหลือแต่กองหลังล้วนๆก็คือมันก็เหมือนเดิมอะเบนซ์มันก็กลายเป็นว่า unit 6คนข้างบนก็เล่นกันข้างบน unit 4คนที่เป็นกองหลังอ่ะ4คนก็เล่นกัน4คนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็กลายเป็น2ทีมอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับตอนยุคลังนิกก็เป็นปัญหานี้แสดงมันไม่เกี่ยวกับโค้ชนะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครคุมแล้วมันเป็นแบบนี้แต่มันเกี่ยวกับว่าเมื่อคุณไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับที่ยืนเป็นจุดเชื่อมอ่ะนะครับนะมันก็เหมือนปาเตไม่อยู่บนสนามมันเหมือนลิเวอร์พูลที่อาจจะไม่มีทั้งฟาบินโญไม่มีทั้งเจ้าหนูชื่ออะไรนะไบเซติชใช่ไหมนั่นนะครับคือมันพอมันไม่มีมันก็เล่นไม่ได้นะผมก็มองอย่างนั้นแต่ผมก็ยังชมแมนยูนะว่าเล่นไม่ได้ชะลอไม่ได้แต่แม่งแมนยูก็พยายามที่จะโหมเอาคืนนะครับแล้วก็ทำได้ด้วยนะครับนะจากลูกรักไอ้ลูกรักเจดอนซานโชนะครับซึ่งก็มันก็เลยไม่ดีพอที่จะชนะนะเพราะว่ามันเสียไปก่อน2ประตูนะครับแต่ว่าก็ยังดียังไม่แย่มากพอถึงขนาดว่าเราตกเป็นฝ่ายแพ้คาบ้านแบบนั้นนะครับคือผมมองว่าเรื่องของบอลเปลี่ยนโค้ชอ่ะมันก็แบบนึงนะครับแต่จริงๆนะอันนี้ผมอาจจะคิดส่วนตัวนะไม่ต้องเห็นด้วยก็ได้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าบอลของลีดเปลี่ยนโค้ชแล้วมันจะเป็นบอลที่มันแตกต่างจากเดิมมีแท็กติกที่มันแบบโอ้โหเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเงี้ยผมว่ามันก็ปกติอ่ะมันก็บีบสูงแล้วก็รั่วหลังรั่วเหมือนเดิม <laughs> มันก็เหมือนตอนเบียซ่าเล่นเหมือนตอนเจสซี่มาร์ทเนี่ยคือผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นต่างดีกว่ามันก็คืออารมณ์แบบประมาณว่ากูคึกบุกกูก็บุกแล้วหลังก็ลอยแล้วพอหลังลอยโดนสวน <laughs> กูก็เสียประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วนำ 2-0 ยังเปิดบุกอยู่นะครับโดนตี 2-1 มาก็ยังเปิดบุกใส่แมนยูซึ่งผมว่าทำไมมึงไม่ถ้าเน้นรับนะเน้นรับผมว่าแมนยูน่าจะเจอปัญหาหนักเลยแหละเพราะว่าน่าจะไม่ได้เจอช่องในการยิงง่ายขนาดนั้น
เกมล่าสุดที่เจอกับลีดส์อะ ใช้คำว่า เฟร็ดเล่นมั่วมากผมพูดตรงๆเลยวันนั้นอะคือเฟร็ดคือไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยคือจังหวะยิงคนอาจจะมองว่าแบบยิงคือมันควรจะยิงดีกว่านี้อย่างเช่นจังหวะยิงอ่ะมึงเข้าซ้ายเต็มๆยิงแป๊กแล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วคือจังหวะการจ่ายบอลการตัดบอลคือเฟร็ดไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยคือกลับกลายเป็นว่าเฟร็ดกลายเป็นแม็กโทมิเน่ที่ลงสนามให้ตัวครบอ่ะเหมือนก่อนที่เขาบ่นแม็กโทมิเน่กันอ่ะมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าคือการที่แมนยูไม่อุทธรณ์โทษอ่ะคือกลัวจะโดนนัดชิงคาราบาวครับเพราะแน่ๆคือโดนอีก2เกมไม่แน่แหละประเด็นหลักๆนะฮะก็ถือว่าเดี๋ยวต้องปรับกันไปแหละเพราะว่าการเจอกับลีดไปเยือนที่เอลแลนโรดเนี่ยวันอาทิตย์ผมว่าก็หนักนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีบทเรียนแล้วเหมือนกันว่าจะเล่นแบบไหนแต่อย่างที่อ้ำพูดมาคือถูกต้องพี่อ้ำบอลลีดไม่ได้แตกต่างจากเดิมคริสอาร์มาสหรือสคูบาร่าไม่แตกต่างอะไรคือปัญหาคือแมนยูแม่งโดนเร็วแม่งโดนเร็วคือครึ่งแรกโดนเร็วครึ่งหลังก็โดนเร็วไม่มีอะไรเลยคือเข้ามาปุ๊บยัดเข้ามาปึ้งโดนเข้าสู่ตัวเองไปแต่ความโชคดีของเทนฮากคือผมมองว่าสิ่งที่เทนฮากผมเปรียบเทียบกับเชลซีแล้วกันสิ่งที่เทนฮากแม่งเหนือกว่าพอตเตอร์เนี่ยการกล้าตัดสินใจพอโดนปุ๊บนาทีที่ประมาณ
มันก็ตรงเนี้ย
50นิดๆอ่ะ52มั้งหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้49 52อ่ะโดนแป๊บเดียวปุ๊บเขาเปลี่ยนตัวเลยเวคฮอสเล่นไม่ได้ออกการาโชเล่นไม่ได้นิ่งไม่ผ่านไอลิงออกและเอาซานโชลงมาเปสตีลงมาแล้วเอาแรชฟอร์ดเล่นนะนี่มันต้องแบบนี้ในการปรับทัพคือคุณต้องการดูคือโดนอยู่2ประตูอ่ะมือมันต้องการแก้แท็กติกเปสตีอ่ะโอเคแหละเป็นดาวรุ่งอยู่แต่ก็มีความสามารถแล้วลงมาก็มีส่วนร่วมกับได้ประตูซานโชก็มีส่วนร่วมกับการได้ประตูมันต้องการตัดสินใจอะไรแบบนี้แล้วผมว่าเผลอๆนะเดานะเกมเจอกับลีดส์คือผมว่าเทนฮากเขาลองใช้ลินเดเลิฟมาหลายเกมแล้วนะในการลงเป็นตัวสำรองอ่ะเราไม่รู้เหมือนกันนะจากการที่เคยพูดว่าลินเดเลิฟเป็นกลางรับอ่ะอาจจะได้เห็นก็ได้นะใครจะไปรู้เพราะอย่างน้อยลินเดเลิฟก็ได้ลูกกลางอากาศดีกว่าเฟร็ด
อืม เออจริงจริงลูกกลางอากาศมันเฮ้ยมันย่านหม่งไม่ได้
นะเพราะเฟร็ดลูกกลางอากาศยังไม่ได้เลยยังเล่นไม่ได้เลยเฟร็ดลูกกลางอากาศต่อบอลก็ไม่ได้อย่างน้อยลินเดเลิฟมันยังพอเล่นได้ไม่แน่นะวันอาทิตย์นี้อาจจะได้เห็นก็ได้นะอันนี้ก็เป็นมุมผมแมนยูนะมาที่มุมเชลซีแล้วกันเล็กน้อยมุมเชลซีก็ปัญหาเดิมครับคือครึ่งแรกพอเล่นได้พอครึ่งหลังมาคืนฟอร์มครับโค้ชงงๆจัดทีมงงๆคือครึ่งแรกมันจะเล่นดีกว่าครึ่งหลังนะครับแล้วก็กลับกลายเป็นว่าคนก็ไปลุมมูดริกเยอะวันเจอกับลิเวอร์พูลเก่งจังเลยนะเลี้ยงเก่ง speed ดีแต่ว่าเจอกับฟูลแลมทำไมไม่ผ่านเลยแต่ว่ามันก็มีการเปิดเผยมาว่าป่วยแต่ผมพูดมาเสมอว่าบอลอย่างมูดริกอ่ะมันต้องดูอีกเยอะเพราะว่าวันเจอกับลิเวอร์พูลหลังมันลอยสูงแล้วมั่นใจในความเร็วระหว่างมิลเนอร์กับมูดริกมันเร็วกว่าอยู่แล้วแต่คุณเนี่ยจะต้องมาเจอเนี่ยเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยคุณจะเอายังไงอ่ะนะแน่นอนคุณเจอกับชูฟาวอะไรเงี้ยงานหนักแน่ๆต้องปรับตัวไปเยอะๆแต่ว่าการกลับมาของชอเฟลิกเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยให้เชลซีดีขึ้นเพราะว่าปัญหาของเชลซีปัญหาเดิมเลยก็คือเมสันเมาท์ฟอร์มไม่ดีแต่ก็ถูกส่งลงสนามคายฮาแวร์ตฟอร์มก็ยังดีแล้วก็ถูกส่งลงสนามเอาง่ายๆครับเอนโซแฟนเดสอะมาแป๊บเดียวซ้อมไม่กี่วันแป๊บเดียวคือดีกว่านักเตะเชลซีที่มีอยู่มาดูเอเก้กลับกลายเป็นว่า
อืม
พอกล้าดูเลี้ยงเดวิดโฟฟาน่าลงมาดูวูบวาบกว่านักเตะที่มีอยู่เทียโกซิลวาเบเนบาเดชิลก็กลายเป็นคนที่ช่วยแนวรับเกป้าเป็น man of the match การที่ประตูเป็น man of the match ทุกเกมมันไม่ดีหรอกครับมันทำให้เห็นว่าเกมรับกับแดนกลางคุณเนี่ยสกรีนไม่ได้เลยประตูก็ต้องมาตามเซฟอย่างอาริซงก่อนนี้ก็เซฟมาชิบหายไปวอด DKR ก็เหมือนกันอย่างอาร์เซนอลไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ากองหลังเขาดีอยู่แล้วแต่แรมสเดลก็มีเซฟเยอะแต่การที่ประตูเซฟบ่อยๆไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันเจอกับเวสต์แฮมพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราก็มาว่ากัน